เรื่องเงินเรื่องง่ายวันนี้นะคะ มีคำถามเข้ามาเยอะเลยค่ะ เกี่ยวกับสายบุญ สายบุญในที่นี้ก็คือบริจาคทำบุญ แล้วอยากที่จะมาลดหย่อนภาษีนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คนถามเยอะมาก ครูบอกก่อนว่าอย่างแรกเลย ถ้าเป็นลดหย่อนในส่วนของบุคคลธรรมดานะคะ ต้องบริจาคด้วยเงินเท่านั้น ไม่สามารถเป็นสิ่งของได้นะคะ แสดงว่าถ้าเกิดเราจะซื้อสิ่งของไปบริจาค เราจะต้องให้เขาเขียนใบอนุโมทนา หรือทำ e-donation ให้เรานะคะ โดยระบุว่าบริจาคเงินเพื่อซื้อสิ่งของ แบบนี้ก็จะใช้ลดหย่อนภาษีได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของบริษัทสามารถได้ทั้งสิ่งของและเงินค่ะ แต่เรื่องที่คนถามเข้ามานะคะ นอกจากเรื่องนี้แล้วก็จะถามว่าบริจาคที่นี่เอามาลดหย่อนได้ไหม บริจาคที่นั่นเอามาลดหย่อนได้ไหม บริจาคที่นู่นเอามาลดหย่อนได้ไหม ครูตอบแบบนี้ค่ะ วิธีการที่จะเช็คง่ายๆเลยก็คือเข้าไปในเว็บสรรพากรเลยค่ะ ในเว็บสรรพากรนะคะ จะมีระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าวัดไหน มูลนิธิไหน โรงพยาบาลไหน โรงเรียนไหน ที่เมื่อบริจาคแล้วสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ เดี๋ยวครูจะทำวิธีการที่จะเข้าไปเช็คข้อมูลให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อไปนี้นะ ทุกคนหายสงสัยกันแล้วนะคะ ว่าเวลาที่เราบริจาคจะสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ไหม ก็สามารถเข้าไปเช็คตามข้อมูลที่ครูทำให้ดูได้เลยค่ะ เห็นไหมว่าแค่เพียงเรารู้นะคะ เราก็ทำให้เรื่องเงินรอบตัวเรากลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ